You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็ได้ครับพี่บอมก็ YGG นะครับเป็นหุ้นที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักหรือว่าเข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นหุ้นเกมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเกมอะครับเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจหลักของเขาเท่านั้นนะครับ YGG เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกสตูดิโอนะครับที่ก็แบ่งธุรกิจตัวเองออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเป็นส่วนที่ทำงานคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆเรียกว่า VFX หรือย่อมาจาก Visual Effect นะครับก็คือจะเป็นพวกงานเทคนิคพิเศษต่างๆที่มันถ่ายทำจริงๆไม่ได้อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเสือ CG ที่เราเห็นในโฆษณาหรือว่าฉากระเบิดที่เราเห็นในภาพยนตร์ ก็ต้องบอกว่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผลงานที่เขาก็เคยมีทำให้หนังเรื่อง Home Stay หรือว่าซีรีส์ใน Netflix เรื่องเคว้งเป็นต้นนะครับ พอเขาเข้าตลาดมาปีที่แล้วเนี่ยก็มีงานเข้ามาให้ทำเยอะขึ้นมี reputation มากขึ้นนะครับรายได้ของธุรกิจเนี้ยก็เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยอยู่ราวๆ50ล้านก็เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเป็น110ล้านในปีที่แล้วก็คือตรงเนี้ยคิดเป็นเกือบครึ่งของรายได้ปีที่แล้วทั้งปีนะครับอันนั้นคือส่วนแรก ส่วนที่2จะเป็นงานแอนิเมชันนะครับก็คือการต่อยอดการใช้เทคนิค CG เนี่ยแหละมาสร้างเป็นภาพยนตร์การ์ตูนขึ้นมานะครับอาจจะต่างจากตัวเว็บนิดนึงตรงที่ก็มีตัวละครมีการวางเนื้อเรื่องแล้วก็มีระยะเวลาในการทำงานที่ยาวกว่านะครับถ้าเป็นแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นงานที่ไซส์ใหญ่หน่อยใช้เวลาทำงานตั้งแต่6เดือนถึง2ปีในขณะที่ VFX เนี่ยส่วนมากจะเป็นงานสั้นๆ 3-6 เดือนนะครับปีที่แล้วแอนิเมชันก็มีรายได้ประมาณ100ล้านนะครับคิดเป็นราวๆ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเกมเนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่ได้เยอะในปีที่แล้วนะครับก็คือคิดเป็นไม่ถึง 10% ของรายได้รวมนะครับ ต้องบอกว่าเกมที่ YGG เขาทำเนี่ยก็คือมีทั้งเกมที่เขาทำเองนะครับก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นๆเกมผีเกมนึงชื่อ Home Sweet Home นะครับหรือว่าถ้าพูดให้จำได้ก็คือผีนางรำที่เคยมีประเด็นออกข่าวไปช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ YGG จะเป็นคนทำเกมเนี้ยขึ้นมานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือเขามีรับจ้างผลิตเกมด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าย้อนไปดูรายได้เกมในช่วง 2-3 ปีก่อนเนี่ยมันจะอยู่ราวๆ50 ล้านซึ่งก็คิดเป็น 20-30% ของรายได้รวมนะครับ ปีที่แล้วต้องบอกว่าเขาไม่รับผลิตเกมให้ข้างนอกเพราะว่ากำลังซุ่มพัฒนาเกมของตัวเองอยู่นะครับสัดส่วนตรงเนี้ยมันก็เลยอาจจะลดลงไปเหลือไม่ถึง 10% ของรายได้รวมนะครับก็ ถ้าพูดถึง business คร่าวๆก็ของ YGG ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับพี่บอมครับ
โอเคครับแล้วก็ ไหนน็อตลงแตะเรื่องของ outlook หน่อยครับว่าแล้วงบไตรมาส2ประเมินยังไงบ้างครับ
ได้ครับพี่บอมก็ต้องบอกว่า Outlook ยังดีอยู่นะครับ Operation เนี่ยไม่ได้กระทบจากโควิดมากนักเพราะว่าต้องบอกว่าโดยเนื้องานเนี่ยพนักงานสามารถ work from home ได้งานไม่ใหญ่หน่อยก็สามารถ outsource ไปให้บริษัทเล็กๆทำได้เหมือนกันนะครับถ้าสำหรับในระยะสั้นเท่าที่อัปเดตกับทางบริษัทเนี่ยก็คือค่อนข้างดีทุกธุรกิจนะครับ VFX เนี่ยก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ Animation ก็เพิ่งมีเซ็นงานจากลูกค้าเกาหลีไซส์ประมาณ100ล้านในไตรมาส1ก็ตรงเนี้ยจะทยอยรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาส2ต้นไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองเลยเนี่ยก็คือเกมนะครับซึ่งเป็นส่วนที่มันขาดหายไปในปีที่แล้วต้องบอกว่าเขามีการเปิดตัวเกมใหม่ภายใต้เกมชื่อ Home Sweet Home Survive นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างแตกต่างจากเกมที่เขาเคยทำมาโดยสิ้นเชิงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือทำเกมเนื้อเรื่องซื้อมาเล่นแล้วก็จบแต่อันเนี้ยไม่ใช่นะครับอันเนี้ยเป็นเกมออนไลน์ multiplayer ที่ให้ผู้รอดชีวิต4คนหนีผี1ตัวให้ได้นะครับคล้ายๆกับเกม Dead by Daylight ซึ่งเป็นเกมดังของต่างประเทศนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการเอาตัวละครในเกม Home Sweet Home ที่เขาเคยสร้างในอดีตเนี่ยเอามาต่อยอดนะครับก็รายได้เนี่ยต้องบอกว่ารายได้ของเกมเนี่ยมันจะมาจาก2ส่วนจากเดิมคือที่มีแค่แบบจ่ายเงินซื้อใน Steam แล้วจบนะครับราคาขายใน Steam ในเกมใหม่เนี่ยอยู่ที่ราวๆ139 บาทนะครับถ้านักลงทุนสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับกับ นอกจากรายได้ตรงนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เติมเงินซื้อไอเทมภายในเกมหรือเรียกว่า in-app purchase นะครับก็จะมีรายได้2ส่วน ก็ที่น่าสนใจเลยคือเกมเนี้ย feedback ค่อนข้างดีนะครับจากผู้เล่นตั้งแต่ช่วงที่เขาเปิดให้ทดสอบระบบเล่น 20,000 คนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเต็มตั้งแต่ไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับเกมนี้เปิดตัวเมื่อช่วงปลายเดือนมีนานะครับใช้เวลาแค่แบบ 2-3 สัปดาห์เท่านั้นเองก็มีคนดาวน์โหลดเกมไปมากกว่าแสนครั้งแล้วนะครับ so far ยอดดาวน์โหลดก็ยังเท่าที่เช็คกับบริษัทก็คือยังเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เบื้องต้นเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะเห็นกำไรที่เติบโตขึ้นได้ทั้งในเชิง year on year และ Q1Q ในไตรมาส 2 นะครับด้วยแรงหนุนจากเกมใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาเต็มไตรมาสแล้วก็การรับรู้งานแอนิเมชันที่เพิ่งเซ็นมาในไตรมาส 1นะครับจะมาหนุนตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกมเนี่ยยังสามารถยืนระยะได้ดีอยู่บริษัทก็มีการเตรียมตัวสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่ในช่วงไตรมาส 4 นะครับก็น่าจะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ผลประกอบการเนี่ยน่าจะตอบรับในเชิงบวกยิ่งขึ้นได้ครับพี่บอมครับ
โอ้โห ชัดเจนมาก คือถ้าจะให้ผมวิเคราะห์หุ้นตัวนี้หรือคนอื่นเนี่ยผมไม่ได้เพราะผมไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือชัดเจนนะครับ เราให้คนที่เคยเข้าไปเล่นเนี่ยมาอธิบายภาพให้เห็นภาพกัน แต่ว่านักลงทุนคนไหนที่อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็ไม่แปลกนะเพราะว่านี้มันเป็นเกมของอาจจะเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะครับอ่ะน็อตเราลงมาที่รายละเอียดนิดนึงคือเวลามันประกาศออกมาแบบนี้คือหมายความว่าคือเวลาเราลงในทางบัญชีครับใน P&L เนี่ยคือมันไหลลง bottom line เลยไหมครับ เวลาเรามี subscriber เข้ามาเพราะว่าเกมทุกอย่างค่าเสื่อมทุกอย่างมันเป็น fixed cost ไปหมดแล้ว อธิบายกับคุณฟังประเด็นนี้นิดนึงครับว่าถ้า sub มาเยอะๆเนี่ยมันไหลลงเลยไหมครับ
ต้องบอกว่าตัวเกมอะครับโดยส่วนใหญ่ก็คือไหลลง bottom line เลยเพราะว่าถ้าดูในแง่ของ gross margin โดยปกติของธุรกิจเกมก็อย่างที่พี่บอมบอกอะครับว่าต้นทุนส่วนใหญ่มันเป็น fixed cost แล้วก็เขาได้มีการลงทุนไปในช่วง 2-3 ปีที่เขาสร้างเกมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่ารายได้เท่าไหร่เนี่ยก็ราวๆ 60-70% เนี่ยไหลลง bottom line เลยก็หมายความว่าถ้ายิ่งยอดดาวน์โหลดเกมเยอะเท่าไหร่เนี่ย ในแง่ที่ลง bottom line ก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นครับพี่บอม
โอเคนะครับก็เราเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในฝั่งของ gaming เนี่ยนะครับต่างประเทศนี่คือขึ้นทั้งแผงเลยนะครับก็บ้านเราก็ตัวนี้ก็ในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้น sideway down ลงมานะครับจาก 25 บาทลงมาบริเวณประมาณ 21 บาทนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย volume เริ่มเข้านะครับแล้วก็กราฟเนี่ยกำลังจะ break downtrend line นะครับหลักๆดูจากกราฟนี้เนี่ยที่เราบอกขึ้นมาว่าเมื่อวานนี้ราคาหุ้นเริ่มฟื้นแล้วเบรกขึ้นมานิดๆแล้วนะครับน็อตทำราคาประเมินเหมาะสมไว้
ถ้ามองในแง่ของ target price นะครับ target price กลางปี
ครับ
2022 ของเราเนี่ยให้ไว้ที่ 25.70 บาทนะครับก็จะมี upside ต่อราคาปิดเมื่อวานเนี่ยประมาณ 20% นะครับเรา peg บน forward PE ที่ 33 เท่านะครับซึ่งก็คิดเป็น 10% premium ของ average global peer นะครับที่ถ้าเราไปดูเนี่ยก็จะเทรดกันที่ค่าเฉลี่ยประมาณ 30 เท่านะครับ
ครับ
เราเชื่อว่า Yggdrasil เนี่ยควรที่จะเทรด at premium ด้วย 2 เหตุผลนะครับก็ 1 เลยคือฐานยังค่อนข้างเล็กอยู่ยังสามารถ scale up ขึ้นไปได้อีกมากนะครับแล้วก็ 2 เลยเนี่ยคือเรามองว่า YGG เนี่ยเขาเป็น growth stock ในอุตสาหกรรมที่ก็อย่างที่พี่บอมบอกครับว่ายังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเราประเมินกำไรเนี่ยว่าน่าจะเติบโตที่ 38% CAGR ใน 3 ปีข้างหน้าได้ drive โดยทุกๆ business unit เลยครับพี่บอมครับ
โอเคชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณทางน็อตมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ